ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็เพื่อน พี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาดูการปลูกชมกันแบบง่ายๆนะครับผมกับไม้ที่เสียบติดแล้ว นะครับผมที่ไม้ที่ผมเสียบแล้วก็3ต้นที่เสียบให้ดูวันนั้น แล้วก็ เอาไว้ตรงนี้นะไม่ยกไปไหน แล้วก็ อันนี้ติดแล้วนะ เราใจร้อนนะปลูกให้ดูก่อนจะปลูกไม้เหล่านี้มาดูเพชรบรรณาต้นนี้ก่อนนะครับผม อันนี้ต้นอันนี้โตอยู่นะกระถางกี่นิ้วไม่รู้หรอก นะแล้วโตอยู่นะไม่ใช่ไม้ต้นเล็กนะครับผมเนี่ย อันนี้ก็จริงๆสวยดีนะไม้สวยนะไม่ใช่ไม้ขี้เหร่ จริงๆ ไม้เหล่านี้เวลาแตกความข้างบนสีเมนสูงจะดูสวยงามนะครับผมสวยงามเป็นไม้ลักษณะที่สวยนะ ประมาณนี้นะไม้ลักษณะนี้โตจะสวยนะ ฟอร์มแบบนี้นี่ อันนี้รากตัดทิ้งนะเพราะว่ารากจะอยู่สูงเกินไป แล้วก็แห้งสนิทนะครับผม เผื่อใครสนใจเพชรนาพ่อเมล็ดต้นนี้นะครับผมอันนี้ไปพิเศษเลยซะไปที่ เท่าไหร่280 บาทนะอันนี้280 บาทราคารวมส่งหากท่านไหนสนใจเพชรนาพ่อเมล็ดต้นนี้นะครับผม รับ280 บาทราคารวมส่ง อันนี้ก็เอ้ยเนาะ จะวาดแล้วพวกนี้เดี๋ยวดูว่าดอกจะพอดูได้ไหม พยายามปัดกล้อง <laughs> ให้อะไรนะครับว่า โฟกัสดูได้กล้องผมไม่ชัดเลยเห็นไหมเรื่องโฟกัสแล้ว เดี๋ยวพวกนี้ก็บานเนาะเดี๋ยวค่อยดูกันแต่ไม้เหล่านี้ไม่ได้ขายนะเพราะมันเหลือน้อยมากเพราะไม้เก่าๆผมจะเอาไว้ดูบ้าง ตัวนี้ก็เดี๋ยวจะเสียบต้นนี้ให้หลายๆเด้อเสียบให้เยอะเผื่อท่านไหนสนใจตัวนี้นะ ไม้ชมไม่ต้องห่วงเราออกดอกแบบนี้ทุกต้นนั่นแหละจริงๆอ่ะนอนไม่เล่นงานนะไอ้นอนกินอันนี้ก็นอนเล่นงานก็ดึงดอกทิ้งไปนอนลงเฉยๆถ้านอนไม่ลงชมอย่าดอกดกอันนี้จริงๆมาเป็นช่อใหญ่หน่อยพอดึงทิ้งหมดแล้วนอนลงนอนลง อันนี้ไอ้บาวนอนลงตัวโตนะเนี่ย ลูกชายมาดูตัวนี้ก่อนนะก่อนจะปลูกต้นไม้กัน อันนี้โปดประมาณนี้นะก็พอเลี้ยงอยู่เด้อ ดอกชั้นเดียวนะดอกแบบนี้นะ เผื่อเราต้องการให้ปลูกเลยแบบนี้ ด้วยความสวยงามแบบนี้เราชอบแบบนี้ปลูกแบบนี้เลย หรือเราจะไปเลี้ยงอีกหน่อยหนึ่งนะเพราะว่ากิ่งยังไม่น่าเสียบนะต้องอีกหน่อยให้กิ่งโตกว่านี้ค่อยเสียบ เลี้ยงเพื่อเสียบก็ได้เลี้ยงแบบนี้ก็ได้ ไว้ดูแบบนี้ก็ได้นะ5 ต้น1 2 3 4 5แต่ต้นนี้ดอกโอเคนะดอกสวยนะ ตัวนี้ก็ดอกสวยนะเลี้ยงไปแล้วดอกดกอยู่แล้วไม้กลุ่มนี้ดอกดกดอกสวย5 ต้น100 บาทรวมส่งหาขั้นไหนสนใจเอา5 ต้นนี้ไป แต่ว่าต้นประมาณนี้นะ ไม่ใช่ไม้โตนะ แต่ก็ไม่ใช่ไม้เล็กมากประมาณนี้นะ5 ต้น 100ลงส่งเอาละมาปลูกกันเนี่ยคือการปลูกง่ายๆอันนี้ปลูกแล้วผมไม่มีใครถือกล้องให้ ไม้ที่เสียบแล้วนะ อันนี้เป็นตอที่เสียบแล้วนะ เป็นไม้ที่ตอพอกระเทือนพอกระเทือนไม้ที่ตอไม่ค่อยสวยมาทำ เนี่ยออกกลุ่ม รดน้ำแล้วก็ไปแล้ว ไม่ใช่ไปโอ้ไม่ใช่ไปสิรดน้ำแล้วตาตุ่มตรงนี้ก็แตกนะแตกใบ อันนี้ก็เหลืออีก2 ต้นยังไม่ปลูก เฮ้ยจะปลูกเสร็จที่คืนนี้แหละถ่ายงานเสร็จเนาะ ก็ปลูกเลย นี่คือการปลูกแบบง่ายๆนะหากเรามีดินหมักที่ดีนะแน่นอนนะชมคุณจะสวยงามไวมาก แต่ถ้าดินธรรมดาเหมือนผม ก็โอเคจะงามได้ช้ามากๆ งามได้ช้าจริงๆนะก็สุดแล้วแต่ว่าเราจะมี ดินที่ดีไหมมาปลูกมาทำเป็นชมนะครับผมอันนี้ก็เดี๋ยวจะปลูกเสร็จ3 ต้นเลย ขอบคุณนะครับผมต้นนี้280นะหากใครสนใจราคาส่งอันนี้ไม้สวยนะไม้ลักษณะแบบนี้จะสวยในอนาคตนะต้องพูดแบบนี้จะได้ขาย <laughs> ถ้าว่าไม้ไม่สวยไม่ได้ขายสักทีเลย โอเค อันนี้5 ต้นนะ100 บาทนะ อันนี้นะต้นนี้นะเหล่านี้นะ5 ต้นนี้นะหากใครไหนชอบก็โอเคทักทายเข้ามานะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่สุดเลย ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากขอบคุณและสวัสดีเลยครับผมสวัสดีครับผมขอบคุณครับผมที่เข้ามาเยี่ยมชมครับผมสวัสดีครับ